เป็นคนหนึ่งที่มีอุดมการณ์อันแน่วแน่ อย่างหนึ่งคือสำคัญ พี่ก็ออกเสียงใต้เดินกับน้องจูรีทุกวัน ไม่ซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงของพี่น้องประชาชน
ใช่แล้วค่ะทุกอย่างโปร่งใส
ครับ วันนี้ครับ
สีขาวทุกอย่าง
ครับ วันนี้ขอแรงใจนะครับ พี่น้องที่ขับรถสัญจรผ่านไปผ่านมา
ค่ะ
เก้าอี้ยังว่างนะครับ มานั่งฟังจูรี นุ่มแก้ว เขต 2 ของเราแล้วว่าจูรีจะแหลงไอ้ไร
พ่อแม่พี่น้องที่ผ่านไปผ่านมา หรือว่าท่านที่กำลังเลิกงานซื้อกับข้าวไปทำเสร็จแล้ว
ครับ
หลบมาแลพี่จูรีก่อนนะคะ
ครับ
ตอนนี้พี่จูรีเนี่ยพร้อมแล้ว อยู่ด้านหลังเวที
มาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้วนะ
ผู้สมัครของเราทั้งสามท่าน
ครับ
ก็มาแล้วด้วย
ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์อ๊อด ไม่ว่าจะเป็นน้องกัน ไม่ว่าจะเป็น
ทนายอาร์ม
ทนายอาร์มครับพี่น้อง
วันนี้นะคะต้องบอกว่า
สวัสดีครับ ใครอยากเก็บเสียงไว้ให้จูรีหมดนะครับนี่ อย่าเก็บเสียงไว้ให้จูรีเม็ด เดี๋ยวจูรีเข้าไปอักในสภาคนเดียวเลย ไปนั่งห้าวคนเดียวมันไม่หนุกนะ นะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ รู้สึกชื่นใจนะครับ อบอุ่น เห็นไหมครับ อากาศก็เป็นใจ เอา ใช่ไหมล่ะ อย่างน้อยเราไม่ร้อนครับ 3 วันติดครับพี่น้อง ผมไปลงพื้นที่เนี่ย ผมไปตรงไหน ไม่อยากแหลงเลย เดี๋ยวคนอีทีบลงเวทีไม่รู้ ฝนตกตรงนั้น สร้างความชุ่มชื้นให้ตลอดนะครับ ขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ แบ่งกัน มีอยู่พรรคเดียวและมีอยู่คนหนึ่งครับที่พูด นั่นคือหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้า คุณกรณ์ จาติกวณิช ชาติพัฒนากล้าเราคุณกรณ์บอกว่า จริงๆ มันลดค่า FT ได้ มันลดได้ประมาณ 93 สตางค์ ถามว่าทำไมลดได้ เพราะว่าต้นทุนที่ใช้ผลิตไฟฟ้าเนี่ย ราคาค่าแก๊สมันลด มันลงมาตั้งนานแล้ว และเดือนธันวาเนอะ แล้วค่าเงินบาทก็แข็งตัว นั่นคือต้นทุนมันถูก มันน่าลดได้ แล้วผู้มีอำนาจในรัฐบาลนี่มีใครพูดถึงเรื่องนี้ไหม ไม่มี มี ได้ยินแล้วเสียว่ามี มีอะไรครับ ลดให้ 2 สตางค์ พี่น้องลองแลนะ นี่คนที่อยู่เคียงข้างเรา ถามว่าทำไมเขาลดไม่ได้ล่ะ เพราะมีทุนผูกขาดหนุนหลังอยู่ เนี่ยเราพร้อมกับพวกเราทั้งหมดนะครับ สี่คน สงขลาสี่คน นำทีมโดยจูรีเนี่ย ทุกคนลูกชาวบ้านหมด
ชาวหาดใหญ่ผู้รักการเปลี่ยนแปลงทุกท่านครับ ดีใจจังโอ้พี่น้องนะครับ มาขึ้นเวทีถึงหาดใหญ่ครับ เดินทางมาไกลเกือบ 30 โลพี่น้อง ผมชื่นใจเรื่องอะไรรู้ไหมครับ ผมชื่นใจว่ามีพี่น้องประชาชนนะครับ มากันทุกช่วงวัย ทุกเพศนะครับ ทุกกลุ่มสาขาอาชีพครับ มาด้วยใจที่มุ่งมั่นครับพี่น้องครับ ฝนตั้งแต่ตกนี่ มีพี่น้องคนไหนไปรับเบี้ยเขามาแล้วสาบานมาไหมครับ มีไหม ไปรับเบี้ยเขามาเรียบร้อยแล้ว ให้บัตรแล้ว ให้ชื่อแล้ว แล้วสาบานว่าอีกา แต่ว่ามานั่งหน้าเวทีจูรีแล้ว พาคนมากันพี่น้อง อย่าเที่ยวสาบานนะพี่น้องนะ นะครับ เอาชัวร์ๆ เลย คือถ้าไม่เหลือก็อย่าไปรับของเขานะครับ เพื่อความปลอดภัยของเราทุกคน จ้างงาน 500,000 ตำแหน่งครับ สูงวัยไฟแรง จ้างงาน 500,000 ตำแหน่งพี่น้องครับ พี่น้องเห็นแล้วแหละพรรคการเมืองที่เอานโยบายนะครับ ประชานิยมมาหว่านใช่ไหมครับ ให้ผู้สูงอายุคนละ 3,000 มั่งไรมั่งพี่น้องครับ พี่น้องครับ ศักยภาพของผู้สูงอายุมีมากกว่านั้นครับพี่น้องนะครับ 3,000 บาทเนี่ยมันดูถูกผู้สูงอายุมากเกินไปครับ พรรคชาติพัฒนากล้าให้มากกว่า 3,000 ครับพี่น้อง โดยการจ้างงาน 500,000 ตำแหน่งครับ รัฐบาลเนี่ยจะมีงบนะครับ กับการทำงานของผู้สูงอายุ ไปเป็นแคชเชียร์นะครับ ไปขายกาแฟ เป็นคนเสิร์ฟต่างๆ พี่น้องผู้สูงอายุนะครับ ที่มีไฟแรง อยากเจอลูกค้า อยากพบปะผู้คนนะครับ พี่น้องไม่ต้องกลัวครับ การจ้างงาน 500,000 ตำแหน่งเนี่ย พี่น้องจะได้ค่าตอบแทนที่มากกว่า 3,000 โอ้โห นาย รวมถึงจะมีค่าแรงขั้นต่ำครับ เดือนหนึ่งได้มากกว่า 3,000 แน่นอน นโยบายสุดท้ายครับพี่น้องครับ เกี่ยวกับผู้สูงอายุ ก็คือเรื่องของอารยสถาปัตย์ การที่รัฐบาลนะครับสนับสนุนนะครับให้ผู้สูงอายุและ
ไม่พรือแล้ว นอกจากแข่งกับเบียร์แล้วต้องมาแข่งกับฝนหลาพี่น้องเลยนะ หลอกกับพี่เคยพ่อ หลอกกับฝนหลาได้เข้าหลอมนะทิศ หัวหน้าขอร่มหน่อยเลย หัวหน้ามากางร่มไปหน่อย เอายืนกันประหลาดได้ตรงเนี้ย เธอขอบคุณมากนะ ดาวเรืองได้รับทีเดียววะ รับดาวเรืองไม่เป็นน้ำท่วมมันได้บ่ดีวะอีเซ็ต ขอบคุณ ขอบคุณ โอ้ย ไม่จอดปากกันอยู่เลยมาจ้า มาเร็ว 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 ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก พี่น้อง เอาไปเลยเหรอ ลุกกันแล้วเรา ตรงนี้ต้องเป็นโนด มันถามว่าแม่ฉันนั่น แม่ฉันทำอะไร ฉันบอกว่าแม่ฉันทำเคยปลา มันบอกว่าถ้ามึงยังอยู่พันนี้เป็นลูกชาวบ้านจนแจ๊กแจ๊กพันนี้ พ่อแม่ยากจนพันนี้ ไม่มีสิทธิ์เป็นผู้แทนได้ แต่ 14 พฤษภาที่จะเกิดขึ้นครั้งนี้ ผู้แทนคนแรกที่จะเกิ ขึ้นโดยไม่ใช้เบี้ยแม้แต่บาทเดียว แล้วเป็นลูกชาวบ้าน เป็นตัวแทนที่ยึดโยงกับชาวบ้านที่แท้จริง จะเกิดขึ้นที่สงขลาเถอะ วันที่ 15 พฤษภา วันที่ 15 พฤษภา เขาจะออกไปทั่วประเทศว่า การเมืองบริสุทธิ์ การเมืองที่ใสสะอาด จะเกิดขึ้นแล้วที่หาดใหญ่สงขลาพี่น้องครับ เพราะว่าแต่ไม่ใช่วันที่ 14 เพราะมันผ่านไปแล้ว วัน 15 หัวเช้าข่าวออกไงพี่น้อง ข่าวออกพี่น้อง ดีใจมาก มันเอาเบียร์ไปแจกชาวบ้านคนละ 200 บอกว่าเอาไปตา นี่เบี้ยจูรี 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 ฉันรู้อยู่แก่ใจดี ว่าฉันทำการเมืองครั้งนี้ ถ้าฉันซื้อแม้แต่บาทเดียว ฉันยอมหลบไปขึ้นโหนดที่โหนดดีหวาแล้วเถอะ แล้วฉันก็สาบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสถานที่นี้ หลักบ้านหลักเมือง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสงขลา หลวงพ่อทวดแล้ว ว่าถ้าฉันซื้อชาวบ้านแม้แต่บาทเดียว วันนี้ให้ฉันตายโหง งานวันนี้ลูกพิชาของเรือ แล้วฉันก็รอว่าฉันนี่เป็นลูกชาวบ้าน แต่ฉันได้นำร่องการเมืองบริสุทธิ์ให้เกิดขึ้นที่สงขลาแล้ว ฉันก็ข่าวว่าหลังจากฉันสาบานแล้ว ว่ามีแมวไหนมาสาบานตามฉัน ไม่สักแมวเดียวเถอะ เพราะเกิดในเธอบายใจได้ว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นโดยประชาชนชาวบ้านจริงๆ การเมืองที่จะทำไม่มีนายทุนหนุนหลัง ไม่ต้องการที่จะไปถอนทุน ฉันไม่ต้องการที่จะไปกินงบประมาณกับหนุนของพวกเธอ กับโครงการของพวกเธอ ผมตั้งใจที่จะเข้าไปทำด้วยหัวใจ ด้วยความฝันจริงๆ ได้ไม่ได้เรื่องมัน แต่อะไรไม่นี่ชอบจัง ไม่มีอะไรหรอ แล้ว
โทษทีนะคะพี่น้อง ฉันน่ะนะ เฮ้ย ต้นว่าต้นจนแจ๊กๆ ใช่ไหม ฉันนั้นจนยนไม่ดัน เข้าใจไหม ถึงแม้ว่าฉันจะไม่บริสุทธิ์แล้ว
ฉันว่าแล้ว ฉันให้เธอไป
ถือกล้องที่
ฉันให้เธอไปปักไข่ใส่ตอกมาเมื่อนี้ เพราะว่าเธอไม่บริสุทธิ์แล้ว
แต่ว่าฉันนั่นนะ แทกมาจากคลองแหเธอ ฉันแทกเดมาตั้งแต่ว่าฉันนี่กลัวฟ้าร้องที่สุดเลย แต่ว่าเพื่อเธอ เธอเข้าใจไหม กูมา
จริง แต่ฉันเชื่อว่า แต่ฉันมั่นใจว่าไม่ว่าพันพรือก็ตามแต่ 14 พฤษภาคมนี้ หน้าประวัติศาสตร์แล้วผู้แทนคนใหม่ของเขต 2 สงขลา เชื่อจูรีแน่นอน ฟ้าดินเป็นพยาน ฟ้าดินเป็นพยาน พอปุ๊บ ฟ้าค้านโพงลงทันทีเลยแหละจ้ะ เอาหัวหน้า หัวหน้าแหลงมั่งแต่เจ็บคออีตายแล้ว
จูรีพักก่อน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวหาดใหญ่ วันนี้ได้ใจผมได้ใจพวกเราจริงๆ ครับ สุดยอดที่สุด สุดยอดจริงๆ ครับ ข้างหน้าเป็นเงินมหาศาล ผมไม่อยากพูดถึงว่าเท่าไหร่ เพื่อที่จะชักชวนไปอยู่พรรคใหญ่ แล้วบอกว่าเรื่องข้างหลังบ้านไม่ต้องห่วง เรื่องใต้ดินไม่ต้องห่วง มีคนจัดการให้หมด น้องเดินกอด เดินยิ้ม เดินทักทายพี่น้องประชาชนอย่างเดียว จูรีปฏิเสธทุกรายการ ปฏิเสธทุกพรรค เลือกที่จะอยู่กับชาติพัฒนากล้า เลือกที่จะอยู่กับเพื่อนอีกสี่คน เพราะนี่คืออุดมการณ์ของเขา เขามั่นใจเหมือนผมมั่นใจว่าเรายืนอยู่ในจุดที่ถูกต้องของพวกเราแล้วครับ นี่คือจุดที่ถูกต้อง ท่ามกลางการเมืองที่มีความพยายามที่จะปั่นกระแส สร้างความเกลียด สร้างความกลัวให้พวกเราอึดอัดสับสนว่าจะเลือกใครดี ผมขอบอกนะครับ สูตรสำเร็จทางการเมือง ข้อที่ 1 ทำให้พวกเรากลัว ทำให้พวกเราเกลียด ทำให้พวกเราหลงรักฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อันนี้ผมโดนมาตลอดครับ ผมเคยยกมือเลือกท่านประยุทธ์ในสภา ก็ถูกฝ่ายหนึ่งกล่าวหา ไอ้นี่มันเผด็จการ ทั้งๆ ที่ท่านประยุทธ์ได้เสียงคะแนนเสียงมากกว่าคู่แข่งทุกคน ผมเคยเดินขึ้นเวที ยิ้มให้นายทิมพิธา อีกฝ่ายหนึ่งก็บอก อ้อ ไอ้นี่มันติ่งส้ม มันมีความพยายามที่จะแบ่งคนเป็นขั้ว สร้างความเกลียด สร้างความกลัว เพื่อให้พวกเราเลือกตามขั้ว เลือกตามการฝ่าด่านอุปสรรคความยากจนเหมือนกับพี่น้อง มากกว่าพี่น้องอีกโดยส่วนใหญ่
4 พฤษภา ใครอีเซอก็ให้มันเซอกัน ให้มันเซอได้เซอเอากัน เซอได้เซอเอา เซอให้เต็มที่ไปเลย แต่หน้าที่ของประชาชนคือกาเบอร์ 8 จบ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่จูลี่ค่ะ คุณกรณ์หัวหน้าพรรคด้วยค่ะ
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดมากๆเลย
เกต
เบอร์ 8นะคะเบอร์ 8นะคะหัวหน้าพรรค14ค่ะฝนตกก็ไม่หวั่นฝนตกก็ไม่ลบน่ารักอย่างแรงเลย
14 พฤษภากา
เบอร์
พรรคชาติพัฒนากล้า
พรรคชาติพัฒนากล้าเบอร์ พี่จูรีเบอร์ โอ้โห
ร้อยจริงครับพี่น้องครับวันที่ฟ้าได้บรรยากาศที่พี่น้องทุกคนนะครับมาแล้วไม่ว่าจะฝนตกอย่างไรไม่กลับ
ไม่ลบกันใช่ไหมไม่ลบกันใช่ไหมเปียกแล้วเปียกเลยค่ะ
มั่นใจใช่ไหม14พฤษภากา
เบอร์ 8 8
จูรีนุ่มแก้วเบอร์ พรรคชาติพัฒนากล้าเบอร์
โอ้โห
ตอนนี้ถ่ายรูปได้ครับพี่น้องครับ
ถ่ายรูปกันได้นะคะนี่แหละค่ะเก็บภาพไปเป็นครั้งประวัติศาสตร์เลย
นะ ครับน้องแคทมาแก่ผีอยู่ในรอมมั่งน้อง
เปียกแล้วเปียกเลยนะ
ครับผมนะครับถือว่าได้บรรยากาศจริงๆนะครับที่สนามสี่แยกสะพานดำสำหรับวันนี้นะครับพี่น้องที่ทุกคนมาด้วยใจ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับนี่แหละคือหัวใจบริสุทธิ์ของพี่น้องประชาชนคนสงขลาเขต2ใช่ไหมครับพี่น้องครับ
ไปกันไปเลยแบบนี้
ครับตอนนี้ครับใครที่จะมอบดอกไม้พวงมาลัยให้กับน้องจุรีให้กับท่านหัวหน้านะครับหัวหน้ากรจติกาวันครับพี่น้องครับถือว่าเป็นหัวหน้าพรรคที่น่ารัก
ใช่ค่ะ
เป็นหัวหน้าพรรคที่คิดเรื่องราวของพี่น้องประชาชน การเป็นอยู่ของพี่น้องทุกๆคนนะครับ พี่น้องเอ้ย14 พฤษภาเลือกตั้ง จุรีนุ่มแก้วเบอร์ หรอยหรอยหรอย
พรรคชาติพัฒนากล้าเบอร์ โอ้ยร้อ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 ย
ครับเป็นเวทีเดียวกับพี่น้องครับก็จัดปราศัยมาไล่ครั้งฝนไม่ตกครับ
ไม่ตกค่ะ
นี่ถือว่าฝนตกนี่ได้บรรยากาศจริง
ฝนตกให้มากเลย
นะครับ
ฝากผู้สมัครของเรานะคะทั้งสี่คนสี่ขาวสี่เขตพรรคชาติพัฒนากล้า
ครับ เขตหนึ่งน้องกัน
เขตหนึ่งพี่การนวการค่ะ
ครับ
เขตสองพี่จูรีนุ่มแก้วค่ะเขตสามอาจารย์ออสประสิทธิ์รัตนพันธ์ค่ะและ
ครับ น้องกัน
เขตเก้านะคะ
นะครับเบอร์ 3
เขตเก้าทนายอามพงศธร สุวรรณรักษาด้วย
เบอร์ 8 เบอร์ 8 ใครที่อยู่แถวควนลังกาเบอร์ 8 ทนายอาร์มพี่น้อง จูรี นุ่มแก้ว เบอร์ 14 พฤษภากา
สุดยอด สุดยอด หลบตากันได้
พี่น้องบอกว่าไม่หลบ แสดงว่าถ้ายังไม่ได้ถ่ายรูปที นี่ครั้งนี้บอกว่าขอจับมือสักที แสดงว่า
ใครยังไม่ได้จับมือที่บ้านเลย
นะครับ
ถือว่าสายฝนหายฝนกันแล้วกันค่ะวันนี้
ครับ ตอนนี้เริ่มซาแล้ว ครับ ไม่แน่
I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight.